สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามาชมบรรยากาศ ริมทะเลนะครับที่บางสะพานนะครับบ้านกูดนะครับ ที่ผมพักนี่จะเป็น Coco Pino นะครับบ้านกูดนะครับ ก็จะเป็นที่พัก สไตล์ห้องพักแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี สระว่ายน้ำนะครับส่วนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารเช้านะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบในสวนสวยๆแบบนี้นะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่จะห่างจากตรงด้านหน้าทางเข้าสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ห้องพักก็ จะเป็นแนวประมาณแบบนี้นะครับสวยดีนะฮะผมว่า ส่วนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ติดทะเลเลยนะครับแต่เป็นสระขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีสระสำหรับเด็กด้วยนะครับ ที่พักที่นี่นะครับจะอยู่ติดกับชายหาดเลยนะครับเราไม่ต้องเดินข้ามถนนนะครับ ตอนที่ผมมาหาที่พักนะครับก็พยายามจะเลือกดูที่ ไม่ต้องเดินข้ามถนนนะครับแล้วก็อยู่ติดกับ ชายทะเลแบบนี้เลยนะครับเรา ออกมาจากห้องพักปุ๊บเราก็สามารถที่จะมานั่งชมวิวแล้วก็ดูบรรยากาศทะเล นะครับอย่างเงี้ย ได้เลยนะครับ ตรงนี้บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับเพราะว่าบริเวณด้านข้างๆของ ของโรงแรมแห่งนี้นะครับไม่ได้มีโรงแรมอื่น ติดอยู่เลยนะครับ ก็จะฟีลคล้ายๆกับเป็นหาดส่วนตัวเลยประมาณนั้นนะครับ ชายหาดก็จะมีการทำความสะอาดนะครับในช่วงเช้าๆให้เรานะครับ แล้วก็จะมีขยะบ้างนะครับแต่ก็ไม่มากนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือ ผมไปพักที่ชุมพรมานะครับแล้วก็มันเป็นช่วงมรสุมนะครับ ก็จะมีขยะที่ลอยมาติดชายหาดค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่สำหรับตรงนี้ก็คือ ไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่นะครับ แต่น้ำทะเลเนี่ยผม ไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับเพราะว่า คลื่นค่อนข้างจะแรงนะครับไม่แน่ใจว่าในในช่วง ปกติ คลื่นเขาจะแรงอย่างนี้หรือเปล่านะครับ น้ำทะเลใสนะครับ ผมจะพาไปชมใกล้ๆหาดก็ จะทรายเขาก็จะไม่ได้ขาวมากนะครับ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็รีบๆถ่ายทีแรกก็กะว่า จะถ่ายดีหรือเปล่านะครับแต่ก็ไหนๆมาแล้วนะครับก็ ลองลองถ่ายดูนะครับ เนี่ยพอเราเล่นน้ำหรือว่าลงมาถ่ายรูปข้างๆหาดนะครับเราก็สามารถเดิน เล่นชิลๆนะครับขึ้นมาถึงตัวที่พักเราได้เลยนะครับ ที่พักก็จะเป็นวิวสวนนะครับ เป็นที่พักในสวนแบบนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมี เตียงไม้นะครับสำหรับ ให้เราได้ พักผ่อนกันนะครับ ก็จะเป็นเตียงไม้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมสระว่ายน้ำหน่อยนะครับ ที่พักจะมีหลายราคานะครับ สระว่ายน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสระเด็กอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับพามาชมบรรยากาศริมทะเลของจังหวัดประจวบนะครับที่บางสะพานนะครับ ที่พักหลากหลายมากมายนะครับเลือกกันได้ตามชอบตามสะดวกเลยนะครับส่วนผมชอบที่แบบ ที่พักที่มันติดทะเลอย่างเงี้ยนะครับสามารถเดินลงได้เลยไม่ต้องข้ามถนนนะครับชอบแนวแนวนี้นะครับ ออกจากห้องพักมาเจอได้เลย นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลากันด้วยภาพทะเลสวยๆก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ